เยอะเกินเยอะเกินฝั่งเราก็เยอะเกิน
เออใครก็ได้ช่วยผมที่ผมอยู่หลังพวกคุณอ้าวมีคนช่วยแล้วแต่กิ้วโบรไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
กำลังไป เออ ปัญหา Boky Z อยู่ไหนอะ
ตา Boky Z อยู่ปีกขวาครับ
ทุกคน
แล้วปีกขวา
เอาคิว
ไม่เห็น
มันอยู่ตรงไหนวะ
ไปให้หมด
เลยอะ อ๋ออยู่นี่
เออ โอ้ไม่นะเอาสโมกไป
เออตาย
ไม่ได้คุณจะตายตรงนี้ไม่ได้เราจะตายตรงนี้ไม่ได้
ทุกคน โอ้
ทุกคนสู้ขึ้นมา
อ๋อเพื่อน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 ไอ้นี่ไม่ใช่เพื่อน
เพื่อนเพื่อน
ใจเย็นเพื่อน โอ้ยโอ้ยร้อนแรงเดี๋ยวไฟเยอะ
ทุกคนผมมองไม่เห็นทำไมควันมันเยอะจังวะ
โอ้
กูอยู่ไหนเนี่ย
ควันกูเพื่อน
กูโดนอะไรยิงเนี่ย
ไม่ใช่ฟันไงควันกู
เฮีย ผมตายอยู่ตรงคอมพิวเตอร์
กำลังไปแป๊บนึง โอ้โหเฮียเพื่อนตายเต็มเลย
ตลอดเพื่อเลิฟเพื่อชายชาติทหารของเรา
โอเค
ขอบคุณครับ
Boky Z อยู่ไหนอะ
Boky Z ผมยิงอยู่ Boky Z ยิงอยู่
มอง
Boky Z ข้างหน้า
โอ้โหเยอะโคตร
เก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง
โคตรเยอะ
เยอะ
ใครเจ็บปางตายไม่ได้เจ็บปางตายแบบนี้มันไม่ได้
เฮ้ย เอามันเอาซีหนึ่งเราไปมันเอาซีหนึ่งเราไป
ผมเห็นศัตรูอยู่ตรงนี้ นี่ไงสวัสดีครับ
ไม่ได้
อุ้ยอุ้ย
ตื่นขึ้นมา
กระสุนผมหมดแบบไม่ใช่ว่าไม่ไม่
สุดผมหมดมาที่ผม
สวยเพื่อน
ไม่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 ได้หมดแบบแมกกาซีนหมดผมผมหมายถึงในในรังเพลิงมันหมด
สองวิสองวิสองสอง อ๋อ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 
<laughs>
อ๋อ
มีใครเจ็บไหมมีใครเจ็บไหมโอเคเอาไปก่อน
เย
โอ้โ
อ้าว
้
ห
โอ้โห
สุดยอดชายชาติทหาร
เฮ้ยมันอยู่นะ
มันดิ
ชิ้นนัวชิบหาย เอาละ พร้อมที่จะลุยกันมานานแล้วฮ่าฮ่าโย
เห็น <laughs>
ไปกัน
ว้าโอ้โห
โอ้ my god มันปิดมันปิดไฟฉายยังไงวะเพื่อน
เชี่ยโคตรเท่
กด
สองคนโอ้ยผมโดน
กดอยู่ไหนกัน
เอาโดนไป
โอ้ผมเจอ
ผมกำลังไป
โอ้ยขวานเอือผมโดนอะไรอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
ผมมองอะไรไม่เห็นเลย
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย
Help
เออ
ตาย
ซ้ายมือยังงงอยู่ใครเนี่ย
ไอ้เหี้ย
Help Help
เฮ้ย
ใครเนี่ย
โอ้สนุกจังโอ้
กดเกิดกด
แบบพี่จ๋าไม่ไหวแล้ว
สตาร์โด
อื่นๆได้ไหม
ผมอยู่แล้วคุณแล้ว
ไป
เฮียโคตรเฟี้ยว
เออ
อะไรเนี่ย
What the fuck
กดเลยนะแม่งแก้ว
เออใช่มันคือปืนกลอ่ะเหมือนปืนกลอ่ะ
เอ็นนะ
เฮ้ยเออ ผมผมตุยเออแบบตุยแบบตุยเลยตุยถาวรเลย
ผมกำลังไป ทุกคนใจเย็น
กูชนศพปิวเลยเมื่อกี้
เอาละคุณสตาร์ลอดผมเกิดข้างหลังคุณ
ไปผมเกิดตามจิมมี่บนทหารจิมมี่
เอาละพวก
ๆโอเค
ข้างหลังโคตรเยอะ
เราลุย
มาเลย
ที่ผม mark อะที่ผม mark โคตรเยอะตรงนั้น พลทหาร Boky Z ข้างหลังช่วยผมด้วย
ผมเผาพวกคุณโดนโอ้พวกคุณ
เราว่าเราต้องเป็นสายซับคนหนึ่งแล้วแหละ
เฮ้ยมีมีมีคนมีคนมีคนตั้งตั้งที่วาร์ปตั้งที่วาร์ป
ไป
ไอ้นี่ ไม่เด็ก
ลงโอ้โหเพื่อนอยู่หน้านู่น
ไม่เด็ก
ไปไงวะเนี่ย
ไม่เด็ก
โอ้โหโอ้โห
ไม่เด็ก
โอ้โหมองไม่เห็น
ไอ้เหี้ยเขาอยู่ไหนกันเนี่ย
หลงมาแล้ว หลงมาแล้ว
ผมมาแล้วไม่ได้ไม่ได้กิมมี่ผมมาช่วยคุณแล้ว
โอ้ เขาว่าโอ้ขอบคุณมาก
เดือ
เออ
นอนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยด่าเป็นพักเลย
เออ
กูเพิ่งเกิด
ยังไม่ทันได้เกิดตะเลิดซะก่อนไหน
เฮล
เคมอไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวอาหารจุดลงก่อน
ผมผมว่าผมเปลี่ยนปืนดีกว่า
นี่เกิดกับทันเดอร์ดีกว่า ทุกคนอยากยิงแล้วตอนนี้
หมอ
เออ
ว่าเออ
เออ
ขวามือผมโดนขวามือซอย
คุณซาลอด
เออ ไอ้เหี้ยระเบิด
Help
ทุกอย่างทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
Help Help
ผมจะต้องไปวางจุดเกิดให้ได้จุดเกิดต้องเป็นของเอือ
มันพลิกยิงยังไงวะ แบบเอียงยิงอ่ะ
มันอยู่ขวามือเราเนี่ยแหละมันไม่ยอมไปนี่เลยอ่ะ เป็น sniper นี่ก็ทรมานเหมือนกันนะ โลครับ
โอ้ยอยู่บนรถก็มันดีว่ะ
ตรงนี้เลย
เฮ้ย ตายคารถ
คุณอยู่นู้น
ผมมาแล้ว ผมฟื้นจากรถมาแล้วเออออกมาตายเลย
โอ้โหออกมาตายเลยเย้
อ้าเหี้ยกูตายเหมือนกัน
<laughs> ผมมาตายผมมาตาย
เอารถระเบิดเลย
อ้า
เออ
เออ
กูบอกตรงนั้นกูไม่เห็นชื่อมึง
ไม่เออ defeat
อือ รอพ่ายแพ้
defeat อย่างแบบ แบบ perfect defeat อะ
หมด หมดรูปดูสภาพเจาะทุกกำแพงแต่เข้าไม่ได้ทุกรู
หมด ความหวัง น้ำตาลิน
เจาะทุกกำแพงแต่เข้าไม่ได้สักรู
ไอ้เหี้ยดูดีรูเต็มไปหมดเลย เรากันนะเพื่อนเราไม่ใช่บุกนะอย่าวิ่งเข้าไปนะ
เอาเหรอ
หายแล้ว
เออ
เราเราเรากันจากไหนวะเอาข้างหน้านู่นสีแดงเห็นละ
ใช่ใช่ใช่
ผมวิ่งไปหา Star Wars ก่อน
ไม่รู้ว่ากูหยิบปืนเล่นแล้วกูไม่เคยเล่นขอเล่นปืนหน่อย
เฮ้ยผมเอาปืนพกยิงโดนโอ้ my goodness
อ้าวแล้วเราวิ่งกลับฐานทำไมเนี่ยแปลกๆกันเนี่ย
แย่แล้วผมแย่แล้วผมโดน
โอ้วิ่งโอ้โหข้ามน้ำข้ามทะเลผมกำลังไปคุณ
เฮีย
Boky Z ผมจะถึงแล้ว
รีบๆวิ่งมาคุณดีมก่อนที่มันจะยึดเอเราไป
เหี้ยเราจะเสียเอ
คุณดีม
โอ้โห
help ดีมากทีมโซเก
ลุกขึ้นมาก่อน
โอ้ย มันดูง่ายยิงโดนด้วย
โอ้ my god รถ
เออ
มันจะเออโอ้โหเต็มแมป
รถรถ
โอ้ยตรงนี้เต็มเลย
มีคนเข้ามาทางขวาเหรอผมเห็นแป๊บๆโอ้รถทางรถทางแทง
หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อนเออ
นี่กูไม่มีระเบิดไม่มีระเบิด
แทง
โอ้โหดักอยู่หน้าเลยนี่ว่า
เออ
ตลอดหลังคุณหลังคุณหน้าคุณหน้าคุณหน้าคุณ
ไปกับผม
ไม่มีกระสุนกูหมด
เออ
เฮ้ยคุณเทอร์ต้า
มาไงวะเนี่ย
บนหัว
น้องทู่น้องทู่สวัสดีครับน้องทู่
คุณอาหารผมกำลังเข้าไปจอย
คุณอยู่ไหนอะ
มาเร็ว
เกิดไม่ได้
คุณอยู่ไหนอะ
เออบนละเออบนละ
เอาสโมกปิดไปแล้ว
เฮือดิมหลังปีขวา
โอเคเก็บไปแล้ว
สวย ช่วยผมด้วย
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
<laughs> ดูตานอนนั่นดิ
<laughs> มันอ้อมมา
เฮ้ย มันยิงไปอีกแล้วเหรอดิม
ทุกคนเฮ้ย
เอ้ยดิมหลังกูอีกแล้วเหี้ย
ไอ้หลังไงนะ
ฮะ โอ้แล้วแล้วสักครู่สักครู่สักครู่
อย่าดิมทำไมต้องหลังกูตลอดเลยวะ
ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อน
เหี้ย
ดูคนละมุมดูคนละมุมดูคนละมุมคนละมุมไว้คนละมุมไว้
โอ้ยมันมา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 
ไหนไหนไหน
มันมันยิงมันยิงธนูเข้ามา ไปไหนแล้ววะเหี้ย
สตาร์ทคือ
อย่าเพิ่งบวกกัน
โอ้
ทุกคนอย่าเพิ่งบวกกันใจเย็นๆผมลงผมลงที่
สตาร์ทคือ
Boky แล้ว
เต็มเต็มเต็มตรง
โอเค
สวยแบงค์
สตาร์ทคือไอ้นี่ฮิวดิ้ง
เอาเลือดไปก่อนเอาเลือดไปก่อนอ่ะ healing healing เนี่ย
โอ้อะไรกันตัวอะไรกันตัว
อยู่นี่อยู่นี่
ปรอน ปรอนปรอน
อยู่อยู่ดึงอยู่ดึงอยู่ทุกคนลุยเลยทุกคนลุยเลยทุกคนลุยเลย
โอ้อะไรกันตัว
ไอ้เหี้ยเร็วเนี่ย
นั่นเด้
เอาฮิวไปก่อนเออหมดแม็กแล้วตัวนี้โอ้ thank you bro
นะมักสีแดง
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเห็นจุด
ผมกำลังไปผมกำลังไป
mark แล้วเห็นจุด mark แล้ว
ผมกดระเบิดแล้ว
ตรงนี้หนึ่ง
แล้วใครเขาเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวายิงว่าโคตรเฟี้ยวเลย เนี่ยเนี่ยเออไอ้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  คุณทีมโซเก
ผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว
คุณทีมโซเก
เฮ้ย
โอ้
ยิบเก
อะไรกันตัวดิอะไรกันตัวดิ
กำลังไปผมกำลังไปเฮ้ยมึงใครเนี่ยเหี้ย
ศัตรูศัตรูศัตรูโอเคกระสุนยังไม่ได้
เออ
reload มึงบอลมึงใครเนี่ยกูมีดฟันแม่งเลยแล้วกันฟันแม่งเลยเออเออ
ผมมาแล้วผมมาแล้วอย่าเพิ่งตายอย่า เฮ้ยผมล้มโอ้ ตรงหน้าผมตัวหนึ่ง
โคตรลายใส่มา
ไอ้ เต็มแบบเลยสัส
ไอ้เหี้ย
กลับไปเกิดบ้านแล้วไอ้เหี้ย
เข้าทีเลยเข้ากันวุ่นเลย เอาฮิวไปก่อน เราจะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีทะลุมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
ให้ให้ทะลุ ยังไม่หยุดยัง
ลูกเขาโอ้ผมโดนสแกน
ลุย คุณทีมโซเก ไอ้อ๋ออ๋อทำไมเดินมาแล้วกูโดนอะไรอ่ะอ๋อกูโดนอะไรอ๋อเออตาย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 อ๋อโดนช็อตโดนช็อต
เฮ้ยอยู่ที่ผมก่อนอยู่ที่ผมก่อนผมฮิวอยู่ผมอยู่
อยู่แบงค์เกิด
อ๋อขอบคุณมากคุณทีมโซเก
มีอยู่ผมมีอยู่ผมมีอยู่ อยู่แล้ว
โอ้โหขอบคุณมาก
Boky เรื่องกูจะหมด
นี่มันแอบอยู่ตรงนี้ครับคุณมันแอบตรงผมเลย
กำลังไป
รีบข้ามมาเร็ว เนี่ยตรงนี้เลยเฮือ
อ่า
คุณดิมคุณทีมโซเก
ดีมวิ่งมา
ใจเย็นเพื่อน
ดีมวิ่งขึ้นมา
ดิมมันแอบอยู่ตรงเนี้ยแบบ
ผมผมเจอรถถัง
ดีมอยู่หลังมึง
แบบ
ผม
แบบมัน
ผมเจอรถถัง
อยู่หลังมึง
แบบคุณทีมโซเก
อ๋อผมกำลังไปผมกำลังผมกำลังไปผมกำลังไป
เอามาให้ตายทีมันเดินเหยียบศพเอ
เออ
ตายตาย
อ อุ้ยขอบคุณมาก
อย่าพึ่งอย่าพึ่งไฟฟ้าช็อตกูไฟฟ้าช็อตกู
ขอบคุณมาก คุณดิม คุณปอนอยู่ไหนอ่ะ
ที่เดินกูตลอด
ดี
คุณปอนโอ้ยรถถัง
นาย
รถถัง
อย่าอย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็นถ้ามันเห็นมันยิงเราแน่
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
กูเพื่อนกู
ใครมีใครมีแท้งมาว่ายิงรถถังที่
เฮือ
โอ้โหกูเจอรถถังเยี่ยเมื่อกี้เห็นไหมวะ
หมอหมอ ตามหมอ
โอ้โห
โอ้กำลังมา
หมอ โอ้รถถัง
ไอ้เหี้ยรถถังกัดกู
รถถัง หมอ
โอ้โหรถถังรถถังหน้ากู
หมอ หมอ หมอ
เฮ้ย
หมอ
นอนเนียนนอนเนียนเกิดมาก่อนพวกมึงอะเกิดมาก่อนเฮ้ยมึงเป็นไรเนี่ยเพื่อนมึงชักกระตุกทำไม
หมอ หมอ
อยู่ก่อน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 ไอ้เหี้ย
น่ากลัวชิบหาย
อยู่ก่อนไอ้เหี้ยเลย
เต็มเลยหมดเลย
โอ้โหตาย
เฮ้ยทุกคนที่ตัวเอือ
ไม่นะ
ทุกคนระวังศัตรูมันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆมึงเลย
ไอ้เหี้ยใคร เฮ้ย
ตัวเดียวเก็บหมดแก๊งเลย
กูเห็นตีนแล้วนะไอ้แต่กูอ่านนอนชู
อ้าวกูขึ้นบันไดเฉยเลยเออจะเลื่อนไร
เยอะ
ยิงกูคาบันไดเลย
เยอะ
กูขึ้นบันไดทำไมเนี่ยเฮ้ยทีมโซเก้เฮ้ย
ผมกำลังไปผมกำลังไปเฮ้ยมึงจะเฮ้ยมึงใครหน้าตัวเองไอ้เหี้ยอุ้ยก่อนหิวก่อนหิวก่อนหิวก่อนเอาหิว
อย่าอย่าขึ้นบันไดนะ เฮล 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 ดิมเออ เฮล
going bro going bro going bro โอ้ใจเย็นเพื่อนมึงจะมึงจะกระตุกทำไมนะไอ้มึงจะกระตุกไอ้
เฮล
ไอ้เหี้ยรถเสีย
ฮะ
โอ้ไม่นะ
เอ้าเสียเหรอ
โอ้ไวจังวะ
เสียแล้ว
กูยังว่ายน้ำไม่สนุกเลย
ทุกคนถอยทัพทุกคนถอยทัพ ระเบิดนะ
ระเบิด ระเบิดนิวเคลียร์นิวเคลียร์
ระเบิดจรวดที่กำลังจะลงมา หายแล้วมาแล้วระเบิดลงแล้วเตรียมรับแรงกระแทก
ไหนก็ได้โอ้โห สวยว่ะ
เอ๊ะไม่โดน
รถถังมารถถังมาทุกคนปีขวารถถังมา
โอ้โห
นี่ต้องตายไปสองคนคุณทีมโซเกคุณยังไหวอยู่หรือเปล่าโอ้ย ammo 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 เขาเรียกว่านะ
ดิมกูชุบได้ ได้ไว้
ammo ผมหมด
เอออยู่ตัวเองอยู่ตัวเองอยู่
คุณทีมโซเกผมขอ ammo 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 อีกแล้ว ammo หน่อย
โอ้ ยมัน เอา มันจะเอาตายชัวร์เลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ มึงก็ไปให้เอ้าเหี้ยอยู่ล่างกว่าขอโทษอยู่นี่
อยู่ไหนครับ
โอ้
อ๋ออ๋ออ้าวอยู่ข้างล่างเหรอเราได้ผมเอาลงไปเอาได้
ยโอ้ย โอ้ย
มา
ตายกระสุนหมดแล้วผมต้องเลือกสักทางผมจะต้อง
มาดิก มาดิก มาดิกไม่ไม่ได้คอนมาไม่ดิก
กำลังไป กำลังไป
ไม่ดิกไม่ดิก
ลุกขึ้นมา
ไม่ได้มีของกระสุนด้วยไม่ดิก ไม่ได้มีกระสุนไหมไม่ดิก
ไม่มีมีแต่เบนเดดมีแต่เบนเดด
เฮ้ย กูกูไม่ใช่ไม่ดิก
มีแต่เบนเดดกองเบนเดดเอาไว้เอาเบนเดดไปก่อน
กูไม่ใช่
มาแล้วผมเอาผิดกองขอโทษด้วยพลทหาร
เออ รถถัง
โอ้โหโดนไรเฟิลไล่ยิง
ดิมเกิดข้างนอกได้เลย
โอเคเพื่อน
อะไรเนี่ยผมยิงไม่โดนเลย
เข้า อี หนึ่งแล้วมันเข้า อี หนึ่งแล้ว
ผมยิงอยู่ผมยิงสกัดให้อยู่
เอาอีกหนึ่ง
ยังมันยังยึดเราไม่ได้
โอ้ผมเกิดขึ้นมาได้เลยนี่หว่าใกล้ๆด้วยโอเค
มันยังยึดเราไม่ได้
มีคนเข้าในบังเกอร์โอ้โห
เฮ้ย
สวย
นะโอ้โห
โคตรตึง
ชนะได้ไงวะเนี่ย
เราทำลาที่ไหน
โอ้โหแล้วป้องกันก็โหดเหมือนกันเนี่ย
โอ้โห คนตายไปเกือบพัน
เก้าร้อยหกสิบเอ็ดคิว รวมกันได้ยังไงวะเนี่ย
เฮ้ย
บ้าไป
มันต้องทีมงานเราดิวะ
เฮ้ยเราได้เบสโค้ดว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ได้ไง สองร้อยยี่สิบเก้าคิว assist ร้อยสิบเจ็ด